ความเชื่อของพี่น้องนั้นทำให้เปาโลมีกำลังใจนะครับเพราะพี่น้องยังตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อที่มีอยู่ในพระเจ้าถึงแม้จะเผชิญกับสถานการณ์ในการถูกกดขี่ข่มเหง
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life รายการที่จะช่วยให้พี่น้องได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำทุกวันนะครับกับผมเอกกิติศักดิ์ สิริคุณพร ในวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสิบสามด้วยกันนะครับ
หนึ่งเธสะโลนิกาบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบสาม
เพราะเหตุนั้นเมื่อทนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว จึงเห็นว่าเราควรอยู่ที่กรุงเอเธนแต่ลำพัง และให้ทิโมธีน้องของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ไปหาพวกท่านเพื่อจะได้หนุนความเชื่อของท่านและชูใจพวกท่านเพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหว ด้วยการยากลำบากเหล่านี้ ท่านเองก็รู้แล้วว่าการนั้นยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา เมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลายก็ได้บอกท่านไว้ก่อนแล้วว่าเราจะต้องทนการยากลำบากแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านรู้เพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าทนต่อไปอีกไม่ได้ จึงใช้คนไปเพื่อจะได้ทราบถึงความเชื่อของท่านเกรงว่าผู้ทดลองนั้นจะทดลองท่านสักประการหนึ่งแล้วงานที่เราตรากตรำมาจะเป็นงานเปล่าประโยชน์ไป เดี๋ยวนี้ทิโมธีจากพวกท่านมาถึงเราแล้วและแจ้งข่าวดีเรื่องความเชื่อและความรักของท่าน และเขาบอกว่าท่านระลึกถึงเราอยู่เสมอด้วยความหวังดีและปรารถนาจะเห็นเราเหมือนอย่างเราปรารถนาจะเห็นท่านเหมือนกัน พี่น้องทั้งหลายเพราะเหตุนี้ความเชื่อของท่านทำให้ความทุกข์ยากและความลำบากของเราเบาบางลงเพราะว่าเมื่อท่านมั่นคงอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตของเราก็สดชื่น เราจะขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอย่างไรอีกจึงจะสมกับความชื่นชมยินดีที่เรามีเพราะท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเราขณะที่เราอธิษฐานอย่างมากมายทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะได้เห็นหน้าท่านอีก และเพื่อจะได้เพิ่มพูนความเชื่อของท่านในส่วนที่ยังขาดอยู่ให้บริบูรณ์ ขอพระเจ้าคือพระบิดาและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงนำทางให้เราไปถึงท่าน และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ท่านทั้งหลายจำเริญและบริบูรณ์ในการรักซึ่งกันและกัน และการรักทุกคนเหมือนเรารักท่านขอพระเจ้าทรงชูใจของท่านไว้ให้ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์ปราศจากข้อตำหนิเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาของเราเมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมากับธรรมิกชนทั้งหมดของพระองค์
ในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอหัวข้อประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจกระตือรือร้น เปาโลเองได้ส่งทิโมธีเพื่อนร่วมงานในการร่วมรับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับเพื่อไปให้กำลังใจกับพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกานะครับขณะที่กำลังถูกกดขี่ข่มเหงอยู่เพื่อที่จะให้ความเชื่อของพวกเขานั้นได้เข้มแข็งขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับไม่หวั่นไหวทนทุกข์กับสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่จากสถานการณ์เหล่านั้นทั้งหมดเปาโลได้หนุนใจผู้เชื่อที่เมืองเธสะโลนิกานะครับว่าความเชื่อของพี่น้องนั้นทำให้เปาโลมีกำลังใจนะครับเพราะพี่น้องยังตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อที่มีอยู่ในพระเจ้าถึงแม้จะเผชิญกับสถานการณ์ในการถูกกดขี่ข่มเหงนะครับเปาโลมีความชื่นชมยินดีที่เห็นพี่น้องได้มีความเชื่อเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้าพี่น้องครับบางทีเมื่อเรามาคริสตจักรทำให้เราเองได้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นจากการที่เราเห็นคนในคริสตจักรที่เราเป็นครอบครัวพระเจ้าเป็นพี่น้องกันเนี่ยได้เห็นถึงความเชื่อของเขาได้เห็นถึงผู้คนที่เติบโตมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงทำให้เราเองนะครับก็เข้มแข็งไปด้วยนั่นเป็นเหตุทำไมเราทั้งหลายถึงได้มาคริสตจักรของพระองค์ด้วยกันนะครับนั่นเป็นเหตุว่าทำไมเราเองถึงสงวนวันสะบาโตวันพักสงบที่พระเจ้าได้ออกแบบเพื่อเรานะครับไม่ใช่เพื่อพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์ได้ออกแบบเพื่อผู้เชื่อทุกคนให้เราเองมีใจเข้มแข็งแล้วก็เปาโลเองนะครับก็ได้ใช้คำนี้ครับว่าเขาได้เข้มแข็งขึ้นในพระเจ้าเพราะเหตุความเชื่อของพี่น้องชาวเมืองเธสะโลนิกานะครับนั้นเมื่อเราเห็นว่าอาจารย์เปาโลก็ได้ถูกจำกัดนะครับไม่สามารถไปหาพี่น้องที่เมืองนั้นได้แต่ด้วยใจที่มีต่อข่าวประเสริฐสำหรับอาจารย์เปาโลนั้นอาจารย์เปาโลไม่ได้นิ่งนอนใจหรืออยู่เฉยๆนะครับอาจารย์เปาโลได้ส่งทิโมธีนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับน้องแล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นเพื่อนนะครับร่วมรับใช้ด้วยกันในข่าวประเสริฐนั้นเพื่อจะไปหนุนใจชาวเมืองเธสะโลนิกานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเองนะครับเดินกับพระเจ้าแล้วก็มีข่าวประเสริฐในการที่ขัดเกลาชีวิตของเราหรือใช้ข่าวประเสริฐในการนำผู้คนมาถึงพระเจ้านั้นเราจะต้องเริ่มต้นจากใจที่มีใจในการกระตือรือร้นกับพระเจ้าในข่าวประเสริฐเพราะเราจะเห็นว่าหลายครั้งแล้วในชีวิตของเราเองอาจจะมีหลายอย่างนะครับที่อาจจะเป็นการทดลองหรือบางทีในชีวิตของเราอาจจะมีการกดขี่ข่มเหงบางทีพระเจ้าต้องการจะใช้เรานะครับแต่เราก็ยังมีข้ออ้างนะครับลึกๆในใจอยู่แล้วก็เราอยากจะให้สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ให้พระเจ้าช่วยเราให้เปลี่ยนความคิดนะครับให้เปลี่ยนอุปนิสัยหรือสร้างคุณลักษณะชีวิตของเราขึ้นใหม่นะครับให้เราเองที่จะมีใจมีความคิดเป็นใจเดียวกันเหมือนกับอาจารย์เปาโลที่มีหัวใจของพระเยซูคริสต์ต่อคนหลงหายนะครับเพราะฉะนั้นให้ความเชื่อของเรานั้นเข้มแข็งขึ้นนะครับตามแผนการของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเราพี่น้องครับพระเจ้ามีแผนการที่ดีเลิศเสมอสำหรับทุกๆคนที่เป็นลูกของพระองค์เพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าตั้งเราให้เป็นพรและเกิดผลพระเจ้าตั้งเราให้เป็นพรและแสงสว่างนะครับพระเจ้าตั้งเรานะครับเพื่อจะเกิดผลในแผ่นดินของพระองค์อย่างมากมายเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้านะครับเราเป็นผู้เชื่อพระองค์ไม่ได้สัญญาว่าเราจะไม่เผชิญความทุกข์ยากลำบากแต่พระเจ้านะครับจะช่วยเราให้ชนะและผ่านความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นให้เราเข้มแข็งแล้วก็เชื่อในพระองค์นะครับให้เรายอมรับในสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นหลายสิ่งไม่เป็นดังใจปรารถนาเราไม่สามารถควบคุมได้แต่เรายอมรับเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นพึ่งพาพระเจ้าแล้วพระองค์เองพี่น้องจำได้ไหมครับก็ยังถูกทดลองเลยนะครับแม้แต่พระคริสต์เจ้าก็ ยังจะต้องถูกทดลองพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายและพระองค์ที่ฟื้นจากความตายนี่แหละชนะเหนือความตายชนะเหนือโลกนี้แล้วและพระเยซูคริสต์ที่ชนะโลกนี้แล้วก็อยู่ในท่านทุกคนอยู่ในผู้เชื่อทุกคนให้เราเองที่จะชนะพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับในการเดินกับพระเจ้าวันต่อวันด้วยข่าวประเสริฐด้วยใจที่กระตือรือร้นในข่าวประเสริฐผมอยากจะให้ช่วงท้ายนี้นะครับเป็นคำถามได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับถึงปัญหาหรืออุปสรรคที่ท่านเองกำลังเผชิญอยู่หรือได้เผชิญมาแล้วนะครับว่าจะสามารถสร้างอุปนิสัยของท่านในทางของพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรการที่เราเองเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำทุกวันจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเหลือเราที่เราเองจะเข้มแข็งแล้วก็ผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้รวมถึงจะช่วยขัดเกลาเปลี่ยนคุณลักษณะชีวิตของเราเป็นผู้เชื่อในฝ่ายวิญญาณมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะมีชีวิตแห่งชัยชนะเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ทรงชนะโลกนี้แล้วเราจะเต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้าเพื่อเราจะสะท้อนความรักของพระองค์สะท้อนพระคริสต์ออกไปให้ชีวิตของท่านเป็นพรและเป็นแสงสว่างกับผู้คนรอบข้างให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐที่มีให้กับเราทุกคนและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงตั้งเราไว้ให้เกิดผลและพระองค์ทรงตั้งเราไว้ให้เป็นพรและแสงสว่างให้กับผู้คนอย่างมากมายข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราขัดเกลาสร้างชีวิตของเราขึ้นใหม่อุปนิสัยคุณลักษณะชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าที่จะเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นขอใจของเราที่จะเป็นเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้นที่มีต่อคนหลงหายที่ข่าวประเสริฐนั้นจะถูกขยายออกไปไม่เพียงแต่ชีวิตของเราแต่ผู้คนรอบข้างที่เราได้พบเจอขอพระเจ้าโปรดเมตตาประทานคนเหล่านั้นที่มีใจหิวกระหายแสวงหาพระองค์ได้มาเจอกับเราทั้งหลายลูกของพระองค์ที่นี่ในวันนี้ที่เราเองจะมีโอกาสได้แบ่งปันข่าวประเสริฐด้วยใจที่กระตือรือร้นเราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับและพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุน CGN THAI นะครับไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานหรือการถวายเข้ามาได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ